โอ้แสดงว่าพี่ละสายสิ่งอยู่เนี่ย
ขับรถเร็ว
อ่าตัวนี้ช่วงล่างมันจะขยายออก
เป็นไงท่าน
โอเคอยู่ ก็โอเคอยู่ แล้วรอดู ว่าจะเป็นไง
สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นิลุยนะคะ วันนี้นะคะ เราก็พาลูกสาวฮอตซี่ไปดูรถใหม่ป้ายแดงจ้าว่าจะถือใจเพิ่นบอ สิถือใจเพิ่นบอสิเอาเลยบอหรือว่าจังไหนนะคะ ถ้าถูกใจก็จะเอากลับบ้านไปเลยค่ะ
โชว์จะเป็นตัวท็อปไทเทเนียมครับ
อืม
สี่คูณสี่ตัวนั้นจะเป็นรุ่นสปอร์ตครับ มีสองรุ่นให้ดู
อันนี้ไม่เอาดิ ขอเป็นเงินบ่
ส่วนรถเท่าไหร่นี่
อุ้ยแต่สีขาวก็สวยนะ
บอขาวกับดำเลยมาสองสี
อืม
แต่ว่าขาวสวย
ขาวสวยนะ
ฉันบ่มักกับรถขาว
ตอนรถขาวย่างฝุ่น
แต่ถ้าถ้าถ้าเป็นรุ่นเอฟเนี่ยถ้าเป็นเอฟจะเป็นขาว ใช่ครับจะไม่มีขาวตัว
อันนี้เป็นเป็นรุ่นไหน
ตัวนี้เป็นเอ่อตัว เอเวอเรสต์สปอร์ตครับตัวแพ็กเกจ
ออปชั่นมันมีอะไรบ้างไฟไฟฟ้าทั้งคัน
ออปชั่น ก็ระบบไฟฟ้าครับ ที่เพิ่มเติมขึ้นมาคือออปชันในตัวไทเทเนียมที่เขาใส่มาให้ ก็คือกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาครับตรวจจับการชนด้านหลัง อ่านะครับ ด้านหน้าด้วย
ตัวนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ เพราะว่าปกติรุ่น
แบบเดียวกันกับรุ่นของแม่
ใช่ ปกติรุ่นนี้ถ้าถ้าไม่ได้ตัวแพ็คก็จะไม่มีกล้องรอบคัน จะได้เป็นเซ็นเซอร์แล้วก็กล้องถอยหลัง
แล้วแล้วมันต่างกันยังไงกับตัวนั้น
เอาภายนอกก่อนก็ล้อแม็กครับลายเดียวกันแหละ แต่ตัวนี้มันจะเป็นสีดำเนาะไฟหน้านะครับ ตัวนั้นมันได้เป็น Matrix แอล อี ดี ตัวนี้จะเป็นไฟหน้า แอล อี ดี นะครับผมแล้วก็ตัวกระจังหน้าครับ ตัวนี้เป็นสีดำเงา ตัวนั้นเป็นสีโครเมียม นะครับ แล้วก็เครื่องยนต์ตัวนั้น สองจุดศูนย์ลิตรเหมือนกัน แต่ตัวนั้นจะเป็น bi-turbo คือสิบ speed สองร้อยสิบ แรงม้า ตัวนี้ก็เป็นซิงเกิลเทอร์โบครับ
มันต่างกันออปชั่นนิดหน่อย
ใช่นิดหน่อย
เท่ากันคือกันกับอันรุ่นของแม่กับรุ่นอันแรปเตอร์ มันต่างกันแค่นิดเดียว สวย
สวยนะ
แล้วก็ตัว
มีสีดำให้ดูไหมคะ
สีดำถ้าเอเวอเรสต์ไม่มีตัวโชว์เลยครับ จะเป็นขาวหมด ใช่ครับ แล้วก็ตัว
อันนี้ภายในตัวรถ
เบาะแถวที่สาม
สมัยอันนี้เด็กนางเจ็ดที่นั่ง
แถวที่สามตัวไทเทเนียมมันจะเป็น พับไฟฟ้า ใช่ครับ แต่ตัวนี้จะไม่มีพับไฟฟ้าให้ แต่รุ่นนี้ยก
แต่ว่าตัวเนี้ยมันมันก็มันก็ล้านห้ามันก็พอ พ่อที่จะถูไทย เรื่องผ่อน
แต่รุ่นนี้ลูกค้าเป็นเป็นรุ่นที่นิยม ส่วนมากลูกค้าซื้อรุ่นสปอร์ต
มันกลางๆ
ใช่มันมันกลางๆ แล้วก็ซื้อแพ็กเกจเพิ่มใช่ครับซื้อ
option มันแค่มันเกินกันมันเกินกันแค่ option
ใช่ครับ เพราะว่าตอนนี้เรื่องออปชันไม่ค่อยต่าง ถ้าเราซื้อบวกแพ็คมันต่างแค่เครื่องลม ใช่ครับแรงม้าแล้วก็ตัวเกียร์
สวยนะ สวยมากเลย
ตัวแรกเกียร์
สวยอยู่พี่น้อง งามบ่
งามงาม
เลี้ยวหาอย่างรู้บ่เลี้ยวหาพ่อ
งามพอ
ตัวท็อปมันจะก็ ราคาพิเศษ
ใช่ไหมถ้าเป็นตัวท็อปนี่บอก
เลยได้สองแพ็ค มันจะมีโปรโมชั่นกับราคาปกติ
ตัวนี้มันเป็นของของของใหม่ใช่ไหม ตัวปรับสูง เนี่ยฮอต
เสีย
ถ้าเธอบอลน่ะเธอเอา เอ็กซ์ แอล เอส นี่เอาเลย
เนาะ
เก้าแสนเนี่ย
รถแต่งแบบนี้กำลังเจ็ดไหม
แต่ต้องเอาต้องเอาไปแต่งตัวนี้มันมันโฉมใหม่
บ่นั้นอันเก่าบ่ค่ะ
อันเก้านั่น option มันบนเลิศพ่อแม่บอเอานะ อันนี้มันปรับโฉมใหม่ เก้าแสน
ตัวนี้เราได้แม็กแม็กขอบสิบเจ็ดลายใหม่ครับ เป็น two-tone แล้วก็เบาะจากเบาะผ้าเป็นเบาะหนังกระจังหน้าเป็นสีเทาเงาสีเทากาไฟ
ถ้ามันเธอบอเอา
ใช่ครับ
เอ็กซ์ แอล เอส เธอต้องไปโฉมใหม่มันเป็นโฉมใหม่ไงแม่
แต่ว่ารถกระบะนี่
เวลาไปแต่งขึ้นมันก็จะเหมือนของแม่เลย แต่ตัวของแม่น่ะมันลานหาไงตัว
กระบะมันมีแล้วอยู่ในเมือง
แต่กระบะเนี่ยมันมันเหมือนกันหมดนะ
ความคิด
มันต่างแค่เราไปแต่งแค่นั้น
ใช่มันต่างแค่เราไปแต่ง
กระบะมันเหมือนกันหมดทุกทุกอันเลย
มันยังหลายอันต่าง
ตัวทดลองขับมีไหมคะ
แม่ค่ะพี่ว่าค่ะอยู่ข้างค่ะแต่พี่จะทักเราพอดีว่า
อ๋อตัวตัวทดลองขับเนาะค่ะ
แม่ ขายได้นั่นเลยถึงจะเอา
เท่าไหร่
มันไม่ได้ครบกำหนดนะพี่แต่ว่าขายได้ก็จะพอได้ออกจากนี้ก่อนพี่จะเอาได้เลยของเขาของเขาไหน พี่ใส่อีกหรือว่าใส่อีก
น้อง
น้อง พี่น้องขึ้นแล้วบาน
ลองเบิ่งก่อน อย่าเผาเจิมนะ
เอา อาสอแล้วจะว่ายังไง
พี่เคยขับ อ่าฟอร์ดมาก่อนไหมครับ
ผมบ่เคยขับครับผมขับแต่คันนั้นอันคัน
บ่
เคยขับแล้วรถของแม่ไง
จอดอยู่ โอ้ครับครับของแม่ครับ
ก็ตัวนี้จะเป็นตัวเอเวอเรสต์ตัวสปอร์ตนะครับ ตัวบวกแพ็กเกจคือบวกแพ็กเกจตัวนี้จะมีกล่องให้รอบคัน นะครับ ก็จะมีถุงลมสองใบนะครับ เครื่องก็เป็นเครื่อง สองจุดศูนย์ ร้อยเจ็ดสิบแรง นะครับ ทุกอย่างปกติเหมือนรถทั่วไปครับ แต่ว่าตอนนี้จะมี
เขาไปถ่ายอยู่โชว์รูม ฮัดขับไปขับเบิงก่อน เขาไปถ่ายอยู่ทางไหนพุ่น
เดี๋ยวไปนั่งถ่ายข้างในกันเลยครับผม
อ๋อลืมเข้ามันอันบ่ได้กระจกดำคือรถแม่
พอฮอตสี่ซ้ำเป็นไอฮอตสี่เนาะแล้วบ่เฒ่า
คาสั้น จะ เดี๋ยวผมเนี่ยทำก็คือไปยูเทิร์นตรงตรงไหนเลยครับแล้วก็ไปออกวงเวียนแล้วครับเขาโชว์รูมครับผม รุ่นนี้มันจะแตกต่างจากรถค่ายญี่ปุ่นทั่วไปคือตัวนี้มันจะได้เป็นพวงมาลัยไฟฟ้า ขึ้นมาก็คือพวงมาลัยมันจะเบา เวลาเราขับครับ อันนี้ก็เป็นขับสอง ครับ เอาให้พี่ลองมือก่อนเดี๋ยวผม
ยูเทิร์น
ยูเทิร์นกันไหนครับ โอ้แสดงว่าพี่ละสายสิ่งอยู่เนี่ย
ขับรถเร็ว
<laughs> อ่าตัวนี้ช่วงล่างมันจะขยายออกกว่าเก่าอยู่ครับพี่มันจะช่วงล่างมันเยอะกว่าทุกทุกรุ่นอยู่ครับ จากอ่าจากปกติมันเคยอยู่ ตอบตอบเก่าแต่ว่ามันคือสิขยายออกนิดนึงอ่ะนะ เฮ็ดให้ช่วงล่างมันแน่นครับเดี๋ยวพี่ลองกดนี่เบิ่งกันได้ ผ่อนบ่ครับทั้งหลัง
มันปุ่มบ่ บ่ปานใดก็บ่ปุ่มปานใดแม่นบ่
แม่นครับระบบเกียร์ออโต้ตัวนี้จะเป็นหกสปีด
ออโต้มันก็คล้ายๆกัน
แม่นครับ
บ่ค่อย แต่ช่วงล่างมันแน่นมือดีไหม
แน่น พวงมาลัยก็
บ่บ่ค่อยส่ายแม่นบ่ครับ
มอไซค์ คนขับรถเร็ว ผมก็เลยอยากได้
ถ้าถ้าถ้ามันเร็วก็คือช่วงในระบบช่วงล่างช่วงล่างมันจะบ่ส่ายเวลามันถึกคือ หน่อยหนึ่งมันก็บ่ค่อยส่ายแรงหั้นนะครับบ่ค่อยสะบัด
ถ้ามันเบาน่ะตกหลุมนิดเดียวก็สะบัดคันรถเบา
ครับ แม่นครับถ้ามันเบาก็คือมัน
สิส่ายทันทีเลย
พวงมาลัยพี่รู้สึกว่ามันน่วมมันน่วมลงกว่าเก่าเวลาขับเราขับเร็ว เพราะว่าตัวนี้มันมัน จะ มันเป็นแบบพวงมาลัยไฟฟ้าจั่งซี้นะครับตอนเราเวลาเราถอยหรือว่าเวลาเรา เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวามันจะหมุนง่ายขึ้นกว่าเก่า
ครับนี่
กลับนี่ก็ได้ครับหรือว่าไปออกวงเวียนก็ได้
ออกมาเรื่องอะไร
ออกออกวงเวียนเบิ่งจะได้รู้ระบบช่วงล่างมัน
ใช่
เพราะว่าถ้าพี่เป็นคนขับรถ เรื่องมันต้องเน้นระบบช่วงล่างมันครับมันจังแน่น และรุ่นนี้ก็มันจะสบายแน่นึงคือเวลาเขาเดินทางไกลว่าเขาเป็นเพื่ออย่างพักที่ที่ใส่ iOS อยู่เลยมันบ่ ตัวนี้มันจะเป็นระบบเชื่อมต่อระบบ CarPlay อะครับพี่คือ สามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์เราได้เลย โดยบ่ต้องโดยผ่านบลูทูธหรือว่าจะเสียบเป็นสายชาร์จก็ได้ตัวนี้ครับ เป็น Apple CarPlay ครับ
เราโทรในนี้ทำอะไรในนี้หมดเลยเหมือนเราเล่นโทรศัพท์ธรรมดา
ใช่ครับ
เราโทรอะไรในนี้หมด
พี่เบิ่งเป็นขับสองหรือขับสี่ ขับสองครับ ขับสอง แต่ขับสองผมแนะนำรุ่นนี้เลยครับพี่ แต่ option คือกล้องรอบคันเซ็นเซอร์ เพราะว่าถ้าเป็นตัวบวกแพ็กเกจมันจะมีแค่กล้องถอยหลังให้ แล้วก็ถ้า มันจะ